สวัสดีค่ะพี่กิ๊กเองมีหลายคนนะขอกันเข้ามาเลยว่าพี่กิ๊กหนูมีไขมันที่หลังเยอะมากเลยแล้วเวลาใส่ชุดชั้นในอ่ะมันปลิ้นออกมาพี่กิ๊กช่วยสอนท่าออกกำลังกายหน่อยได้เลยค่ะพี่กิ๊กมีท่าออกกำลังกายง่ายๆมาฝากกันอีกแล้วสามท่าค่ะนอนหมดเลยนะคะทั้งสามท่านะคะท่าที่หนึ่งทำอย่างนี้อ่ะใครมีเสื่อโยคะนอนบนเสื่อโยคะใครไม่มีทำบนที่นอนก็ได้นะคะ ตรงนี้ค่ะนอนคว่ำนะคะแล้วก็เอามือไว้ประสานไว้ท้ายทอยแบบนี้ค่ะ อย่างนี้แล้วก็เกร็งขึ้นมา ขึ้นลงอย่างนี้ เรารู้สึกไหมคะว่าเกร็งที่หลังเนาะ อ่ะแบบนี้นะคะยี่สิบครั้งนะคะมาทำพร้อมกันเลย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เก่งหลังมากเลยนะเอามาท่าที่สองนะคะทำแบบนี้ค่ะ ยืดไปตรงเนาะยืดไปตรงนะคะแล้วก็แยกมาด้านข้างอย่างนี้ เนาะยืดตรงแล้วก็มาข้างยืดตรงแล้วก็มาข้างในขณะที่ยืดตรงแล้วมาข้างเกร็งตัวไว้ตลอดนะคะเกร็งหลังไว้ตลอดนะยี่สิบครั้งนะคะ มา ยืดก่อนนะยี่สิบครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าและยี่สิบอ่าเยี่ยมมากค่ะนอนก่อนได้ไหม <laughs> พูดเล่นท่าสุดท้ายค่ะ เราจะบินกันเป็นซูเปอร์แมนดีกว่าถ้าน้องผู้หญิงเราก็เป็นอะไรดีเป็นกัปตันมาเวลไหมไม่ก็เป็นวันเดอร์วูแมนก็ได้เนาะเป็นอะไรก็ได้ค่ะที่เราอยากจะเป็นเพราะเราจะบินกันนะคะท่าสุดท้ายซูเปอร์แมน fly ค่ะเรายืดไปแบบนี้ท่าเดิมเลยนะคะแล้วเราก็ยก แขนและขาขึ้นมาพร้อมๆกันแล้วก็นับหนึ่งแบบนี้หนึ่งอย่างนี้นะคะเราจะทำทั้งหมดยี่สิบครั้ง เกร็งแกนกลางลำตัวนะคะแล้วก็เนี่ยสลายไขมันที่หลังนะคะมาท่าสุดท้ายแล้วสู้ๆนะคะพร้อมกันนะหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบว้ายเก่งมากเลย เก่งมากเลย เดี๋ยวขอนั่งก่อนนะคะ คุยกับน้องๆนิดนึง ก็อย่างที่กิ๊กบอกตลอดนะว่าการออกกำลังกายเนี่ยขอให้เริ่มจริงๆนะคะ แค่เริ่มเนี่ยมันก็มีชนะ มีชัยชนะไปมากกว่าครึ่งแล้วค่ะน้องๆค่ะ ไม่ว่าตอนนี้จะอายุเท่าไหร่ จะเป็นแบบเด็กวัยรุ่นหรือว่าเด็กโตหรือว่าผู้ใหญ่นะคะ ขอให้เริ่มทำค่ะ สุขภาพดีอย่างแน่นอนเลยเนาะ พี่กิ๊กเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสถานที่สวยๆที่นี่ด้วย สตูดิโอ วี อาร์ โซ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณพี่ปื้มด้วย อย่าลืมไปกดติดตามช่องพี่ปื้มด้วยนะคะ วี อาร์ โซ สนุกมากๆเลย แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องพี่กิ๊กด้วยนะคะ Kik Beauty Fit ค่ะ แล้วมาเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า มีท่าออกกำลังกายง่ายๆ สนุกๆมาฝากกันอีกเช่นเคย ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย